สวัสดีครับขณะนี้วันนี้นะครับเราก็จะมานำตัว ค้นหาจาก นี่นะครับจาก geolocation add location เข้ามาตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปหาตัวพิกัดก่อนนะครับพิกัดเราจะ search สมมติบ้านผมอยู่ตรงนี้บ้านผมอยู่ตรงนี้เนาะบนตรงนี้ ปั๊บ นี่ผมก็ไปดูเลยว่าอำเภอผมไปค้นหาเลยบ้าน กุดชุม กุดชุมท่าลาดที่ผมอยู่นี่นะก็ตำแหน่งบ้านอยู่ตรงนี้พอดีเลยเราอยากจะรู้พิกัดตรงนี้เราก็กดคลิกตรงนี้ได้เลยครับปั๊บนี่พิกัดเลยครับค่า NE อยู่นี่เลยนะเปิดได้ละ แล้วกดนี่มานี่ค่า NE อยู่นี่นะฮะค่า NE ปึ๊บค่าเรา copy ตัวนี้มานะฮะ copy ตัวนี้มาเลย ตำแหน่งนี้เรา copy มาคัดลอกเลยครับคัดลอกเสร็จ แล้วก็ไปนี่เลย โอ geo location เป็น add location เข้าไปนะครับ add location เข้าไป รอสักครู่รอสักครู่หนึ่ง เขาก็จะประมวลผลมาให้เรานะครับ เราก็จะไปค้นหาด้วยการคลิกตรงนี้ครับ enter นี่ครับนะครับแล้วก็กด เพจเข้าไปแล้วกดค้นหานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเขาก็จะมาให้บริเวณนี้ให้เรานะฮะ นี่ ฮะบริเวณนี้ หลังนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่แล้วก็ map select region นี่ครับมาปึ๊บบริเวณนี้มุมบ้านตรงนี้นะครับนะ ใหญ่ไปแล้วก็ยังเล็กเข้าไปอีกเล็กเข้าไปอีกนะครับ สักประมาณนี้ก็ได้ครับ นิดนึงแล้วก็กด import นะครับ ได้มาแล้วครับผม นี่มุมนี้มาแล้วบ้านหลังนี้มาแล้วเราได้หลังนี้ปุ๊บ อันนี้ต่อไปเขาจะได้ เส้นให้เราด้วยนะครับว่าตรงไหนตรงไหนที่เป็นเส้น ทิศเหนือแกนเหนือแกนตะวันตกแกนตะวันออกอะไรเราเรียบร้อยเลยนะครับเราไม่ต้อง ค้นหานะฮะปึ๊บ <coughs> นี่เราก็ import ผมต้องการ import ไฟล์ที่บ้านเข้ามาก็ ไป import เลยครับ import ไฟล์ import ไฟล์ผมบอกว่าจะเอาบ้านหลังนี้ไปตั้งไอ้ที่ดินนะไป ปั๊บแล้วก็กดหาเลย ไฟล์อ๋อนี่ ผมเลือกไฟล์ชนิดของไฟล์ก่อนเป็น SketchUp ไฟล์เนาะ SketchUp ไฟล์ผมก็เลือกเลยบ้านหลังนี้เป็นบ้าน3ชั้นอะไรเมื่อกี้นะที่ผมโหลดมานะ เป็นหลังไหนก็ได้เนาะเป็นสลิตาเป็น ไฟล์สอนตัวนี้ก็ได้ครับ นะ ปึ๊บ เดี๋ยวผม นี่ก่อน group by type ก่อนแยก type เขาก่อนนะครับเข้ามาอันนี้เป็น SketchUp Model ไฟล์สอนแล้วก็เข้ามา import เข้ามา นี่เราไปวางเลยนะฮะวางขนานถนนไหม นี่ไฟล์สอน ปุ๊บ นะครับสมมุติจะหลังนี้มาตั้งตรงนี้บริเวณนี้นี่เป็นถนนใช่ไหมไม่ขนานถนนแล้วก็หมุนให้เข้าแกนถนนก็ได้ครับ หรือจะใช้ move ก็ได้นะครับ import เข้าไปนี่ครับ ไฟล์ถนน นี่ นะครับแล้วก็เขียน อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเราก็สามารถที่ปรับตั้งได้นะครับ preference อะไรต่างๆเนาะเรามาปรับตั้งความละเอียดของภาพให้ได้สักประมาณสัก64 บิตเอา yes เข้าไป ความชัดก็เริ่มเข้ามานะฮะความละเอียดก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นรั้ว เห็นไหมครับตรงนี้ ปึ๊บ รั้วแล้วก็ขึ้นมา2 เมตร หน่วย10ไปพัน2,000 ปึ๊บรั้วอยู่ไหนรั้วอยู่นี่ นะครับใช้ move เอานะครับใช้ move เอาเลย move เอาเลย ตำแหน่งเราจำได้ฮะ แบบนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ ปึ๊บ นี่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ารั้วตรงนี้ครับบ้านขนานไหมไม่ขนานแล้วก็จับ เราไปดูสิ จริงหรือเปล่าบริเวณนี้นะฮะ บ้านหลังนี้มีรั้วประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปดูที่ นี่เลยเอาคนก็ไปวางฟึบนี่เป็นภาพเก่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ภาพเก่าอาจจะเป็นภาพเก่าอ๋ออันนี้เป็น โค้งโค้งนี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้รั้วทำใหม่แล้วครับทำใหม่แล้วบ้านหลังนี้ อันนี้ภาพเมื่อก่อนนะฮะทำ ตอน Google นำไปนี่ฮะบริเวณนี้ครับบริเวณนี้เห็นไหมครับเราสามารถจะดูพื้นที่จริงได้นะครับดูพื้นที่จริงได้แล้วก็มา แต่บ้านหลังนี้ก็ยังคงเดิมฮะคงเดิมแต่ที่ทำเสร็จไปคือทำรั้วเสร็จนะ ครับเห็นไหมครับว่า Google ช่วยเราได้เยอะนะครับ Google ช่วยเราได้เยอะอันนี้แล้วก็มาบริเวณนี้ ตอนนี้ทำรั้วเรียบร้อยละบ้านก็ ยังเป็นหลังเดิมอยู่นะครับหลังเดิมที่เป็นเห็นในภาพเมื่อกี้นะครับมา นี่ครับวิธีการนำ ไฟล์ SketchUp อีกไฟล์หนึ่งเข้ามาทั้งไฟล์เลยแล้วก็วิธีการ add location นะครับโดยการนี่ก่อนนะครับจำได้นะครับก็คือตัวนี้นะฮะปึ๊บ นี่ ปึ๊บนี่ เราจะเอา ปึ๊บนี่มานี่ฮะเอาเวที่มาแล้วก็กดคลิกนะฮะกดคลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เรานะตรงนี้มาให้เราแล้วก็กดให้เขากดคลิกมันก็จะขึ้นตัวนี้ให้เรานะครับ แล้ว copy ตัวนี้มาเลย copy เสร็จก็ copy นะครับกด copy นะฮะกดคลิกขวา copy เลย copy เสร็จแล้วเราก็มานี่นะครับอีกย้ำอีกครั้งเนาะ geolocation add location แล้วก็มานี่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้วางเพจแล้วก็กด search หา เขาจะเป็นกว้างให้เราด้วยนี้เราก็ซูมเข้าไป หานะครับซูมเข้าไปหาตัวจุดที่เราต้องการนะฮะตัวนี้บริเวณนี้เราจำได้ใช่ไหมฮะ ปุ๊บนี่ หรือจะเพื่อนจะส่ง แชร์ location มาให้เราแชร์ตัว location ตัวนี้เราก็สามารถที่จะไปดึงเข้ามาได้นะครับผมดึงพิกัดค่า NE ของเขานะครับ เข้ามาใส่นะครับผม นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอให้ฝึกฝึกกันไว้นะครับผมมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ